ก็ต้องขอบคุณนะครับครูผู้สร้างทุกคนนะครับที่สร้างเด็กนักกีฬาขึ้นมาให้มี
เป็นที่ประจักษ์สายตาชาวโลกแล้วว่าสาวไทยของเราเหนือเยอรมันขึ้นอันดับแซงไปอยู่เหนือเยอรมันแล้วในกลุ่ม C เมื่อสิ้นสุดการแข่งขันประเทศไทยขึ้นอันดับ 4 แซงหน้าเยอรมันที่ตกมาอันดับ 5 ในกลุ่ม C ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงคัดเลือกโอลิมปิก 2024 ส่วนในรอบสุดท้ายโอลิมปิกนั้นประเทศไทยก็ยังไม่หมดหวัง เราจะต้องเก็บคะแนนในปีหน้าให้ได้ใน VNL วอลเลย์บอลเนชั่นลีกตอนนี้ที่น่าเศร้าก็คือประเทศจีนพลาดตั๋วโอลิมปิกคาบ้านทั้งที่แข่งที่ประเทศจีนได้แท้แฟนวอลเลย์บอลไม่พอใจถึงขนาดไล่โค้ชให้ลาออกทันทีส่วนอีกประเทศหนึ่งที่ไม่ได้มาแข่งแต่ทำไมได้เข้ารอบ 12 ทีมสุดท้ายนั่นก็คือเคนยามันเป็นเพราะเหตุผลใดและรายการสุดท้ายที่ทีมหญิงประเทศไทยจะได้เข้าร่วมในสิ้นปีนี้จะได้เข้าร่วมในปีนี้เป็นครั้งสุดท้ายก็คือศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียนเกมนั่นเองที่กวางโจวประเทศจีนซึ่งจะเริ่มแข่งตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 นี้เป็นต้นไปแต่ว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลเอเชียนเกมนี้ไม่มีคะแนนสะสมอันดับโลกแต่อย่างใดซึ่งพอพูดแบบนี้แล้วทุกคนก็บอกว่าน่าเสียดายใช่ไหมล่ะอย่างน้อยคะแนนเราจะได้เพิ่มขึ้นแต่นี่ไม่ได้ช่วยเลยเอเชียนเกม เรามาดูในความเห็นของโค้ชด่วนก่อนนะครับว่าในเกมที่ประเทศไทยเจอกับโคลอมเบียนั้นเราพลาดตรงไหนบ้างก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าโคลอมเบียสามารถเสิร์ฟตัดเกมรุกของเราได้แล้วมีการเล่นที่สูสีค่อนข้างรู้เขารู้เรากันมาตลอดเลยตอนแรกคิดว่าง่ายถ้าดูจากอันดับโลกทำไปทำมามันไม่ได้ง่ายเลยเพราะโคลอมเบียมีการป้องกันอย่างดีไม่สามารถทำให้เราเล่นได้ตามที่เราคาดไว้ซึ่งที่เราเล่นที่ผ่านๆมาที่เรามีชัยชนะก็คือการเล่นบอลแทรกตีทับ X การไหลสั้นไหลยาวแต่นี่โคลอมเบียมีการป้องกันไว้อย่างดีทำให้เราผิดพลาดและทำไม่ได้ตามเป้าหมายเรามาฟังโค้ชด่วนและนักกีฬาได้เลย
ได้ดีมากทั้งเรื่องในเรื่องของเกมตัดเกมเสิร์ฟของเราแล้วก็ในเรื่องของการที่ป้องกันเราเกม defense ของเราได้ดีมากทำให้เราไม่สามารถเล่นรูปแบบที่เราพยายามจะเล่นได้เลยนะครับในวันนี้แล้วก็ประกอบกับในเรื่องของ การอ่อนล้าของนักกีฬาในวันนี้นะครับทำให้ performance ในการทำเนี่ย ลดลงนะครับทำให้วันนี้ยากลำบากหน่อยแต่ก็ต้องขอชื่นชมนะครับนักกีฬาทุกคนนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ผลัดเปลี่ยนกันลงไปในเรื่องของการที่ ทำให้ทีมชนะกลับมาได้วันนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับเราล้ามาหลายวันแล้วแต่จริงๆด้วยความที่เราตั้งใจที่จะทำให้สำเร็จตามเป้าหมายเล็กๆของเรา ในการมาแข่งขันครั้งนี้นะครับเราต้องชนะอย่างน้อยนะครับ4แมตช์เราก็ทำได้ตามเป้าหมายถึงเราจะไม่สามารถได้ไปโอลิมปิกในคราวนี้นะครับแต่ว่า ก็ต้องแสดงความยินดีกับเด็กๆนะครับเพราะว่าเรามาถึงเป้าหมายเราจริงๆในช่วงนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องเดินต่อก็คือการเตรียมร่างกายเพื่อไปแข่งขันในเอเชียนเกมต่อนะครับผม ก็ถือว่าตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยเราก็พยายามที่จะไปนะครับแต่มันมีโอกาสที่เราผิดพลาดก็ต้องยอมรับนะครับแล้วก็ต้องจริงๆแล้วเนี่ยต้องขอบคุณนะครับทางต้นสังกัดของนักกีฬา นะครับทุกที่นะครับรวมถึงนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนเองนะครับ หรือจะเป็นการกีฬาแห่งประเทศไทยเองที่ส่งนักวิทยาศาสตร์การกีฬามาช่วยเราในการฟื้นฟูในเกมที่หนักขนาดนี้นะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆในเรื่องของการทำให้นักกีฬาสามารถยืนระยะได้ยาวขนาดนี้นะครับและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องขอบคุณนะครับครูผู้สร้างทุกคนนะครับที่สร้างเด็กนักกีฬาขึ้นมาให้มีศักยภาพที่สมบูรณ์และสามารถเล่นทีมชาติได้ อย่างแข็งแกร่งนะครับในครั้งนี้ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับถึงเราจะไม่ได้แชมป์ถึงเราไม่ได้ไปโอลิมปิกในครั้งนี้นะครับแต่พวกเราก็มีความสุขในการเล่นมีความสุขในการที่จะทำงานสิ่งที่เรารักและก็มีความสุขที่จะสร้างความสุขให้กับคนไทยครับผม
โอเคค่ะสำหรับเอเชียนเกมหนักใจไหมคะ
ก็คงต้องไปฟื้นสภาพให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ต้องยอมรับว่าตอนนี้ร่างกายของเราเนี่ยค่อนข้างล้านะครับแล้วก็แต่ด้วยความที่เราชนะมานะครับ4แมตช์ต่อเนี่ยผมว่ามันจะมีความมั่นใจในเรื่องการเล่นมากขึ้นนะครับแต่ก็ต้องมาจูนกันให้มีความสมบูรณ์มากขึ้นระหว่างร่างกายกับทักษะให้เร็วที่สุดครับผม
และนี่ก็คือความในใจของโค้ชด่วนที่อยากจะพูดหลังจบเกมที่เราชนะโคลอมเบียมา แล้วถือว่าเป็นนัดสุดท้ายของวอลเลย์บอลหญิงรอบคัดเลือกโอลิมปิก 2024 ด้วย ทีนี้เรามาฟังความคิดเห็นของนักกีฬาผู้เล่นกันบ้าง ว่าเธอรู้สึกอย่างไรกับนัดที่ผ่านๆมาในศึกวอลเลย์บอลในครั้งนี้
ค่ะ เป็นเกมที่ค่อนข้างอึดอัดมากๆเลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ร่างกายของเราก็ค่อนข้างที่จะแบบ ช้าช้าลงในแบบในแมตช์สุดท้ายแล้วร่างกายเราก็เริ่มช้าลงแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บวกกับตัวเราเองก็เหนื่อยเหนื่อยแบบค่อนข้างที่จะเหนื่อยในช่วงของเกมค่ะ แล้วโคลอมเบียเองวันนี้คือเขาก็แบบเล่นแบบเล่นดีค่ะเล่นดีมากๆ เพราะว่าบอลที่เขาไม่น่าจะได้บอลที่เราตีไปเขาสามารถเกี่ยวแล้วก็กลับมาเล่นได้แล้วเราก็ผิดพลาดเองค่อนข้างเยอะในวันนี้ค่ะ แต่ทุกคนก็ยังแบบพยายามช่วยกันพยายามฮึดเรียกแรงฮึดสุดท้ายออกมาเพื่อที่จะแบบพยายามเก็บชัยชนะในนัดนี้ค่ะ
กับเอเชียนเกมแล้ว ตอนนี้กังวลเลยไหมคะ
ตอนนี้หนูเป็นห่วงอย่างเดียวก็คือเรื่องร่างกายค่ะ เพราะว่าเราใช้ร่างกายเยอะในแมตช์นี้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ใน7แมตช์ที่ผ่านมาค่ะ ก็ เราต้องรีบกลับไปพักไปฟื้นฟูร่างกาย ทานให้เยอะพักผ่อนให้ดีเพื่อที่จะ เติมพลังอะค่ะ ในแมตช์เอเชียนเกมค่ะ
และนี่ก็คือส่วนหนึ่งในความภูมิใจและความในใจของอัจฉราพร เรามาดูความในใจของปิยนุชแป้นน้อยกันบ้าง
คือเราอะเริ่มต้นตั้งแต่แมตช์แรกโอเคอย่างมาวันแรกเราอาจจะยังไม่เข้าขากันมากหรือว่าอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างแต่ละแมตช์ทุกครั้งทุกวันที่เราแข่งเราก็เรียนรู้ข้อผิดพลาดแล้วก็พัฒนาดีขึ้นทุกๆวันอย่างวันสุดท้ายเราเข้าใจว่าสภาพร่างกายเราคือด้วยเจอหนักมาตลอดเราถือว่าโอเคเราก็ใจสู้กันมากแล้วก็จะมีเอเชียนเกมต่อเราก็ค่อยไปว่ากันอีกทีค่ะ
มองเอเชียนเกมแล้วกังวลไหมคะบอกว่าทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นนี่เขาอกหักมาจากการคัดฝั่งนู้น
เขาก็คงเต็มร้อยกับเราเหมือนกันเราก็เต็มร้อยกับเขาเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องไป ดูข้อผิดพลาดแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายกันอีก2วันค่ะ
ฝากแฟนๆของเราติดตามกันต่อเนาะจนแมตช์สุดท้าย
ก็ qualify ก็จบแล้วนะคะคือผลก็อาจจะเราอาจจะไม่ได้ไปแต่ว่าคิดว่าทีมเรามีการพัฒนาแล้วก็มีน้องใหม่ที่เข้ามาก็คือถือว่าทำได้ดีเลยค่ะแล้วก็มองไปแมตช์เอเชียนเกมก็อยากให้ทุกคนติดตามเชียร์นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรามากๆเลยค่ะ สรุปโดยรวมเลยถือว่าดีค่ะคือเราอะเริ่มต้นตั้งแต่แมตช์แรกโอเคอย่างมาวันแรกเราอาจจะยังไม่เข้าขากันมากหรือว่าอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างแต่ละแมตช์ทุกครั้งทุกวันที่เราแข่งเราก็เรียนรู้ข้อผิดพลาดแล้วก็พัฒนาดีขึ้นทุกๆวันอย่างวันสุดท้ายเราเข้าใจว่าสภาพร่างกายเราคือด้วยเจอหนักมาตลอดเราถือว่าโอเคเราก็ใจสู้กันมากแล้วก็จะมีเอเชียนเกมต่อเราก็ค่อยไปว่ากันอีกทีค่ะ
และนี่ก็คือความในใจของปิยนุชนะครับ ที่บางคำที่เธอพูดออกมาว่าไทยคงไม่ได้ไปโอลิมปิกแล้วนะครับ แล้วนี่ก็คือความหวังของคนไทยอย่างหนึ่งนะ แต่ว่าบางครั้งเราก็ต้องรับความจริงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมารอลุ้นในปีหน้าอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะแซงอันดับที่จะเข้าไปอยู่1ใน10อันดับโลกได้หรือไม่นะครับ เรามาฟังความในใจของจรัสพรบ้าง
เขาก็ตามมาจนทันเราทำให้แบบ รูปเกมมันเปลี่ยนแล้วเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้เป็นบางช่วงค่ะ แล้วพอลงไปก็ต้องทำให้ได้ค่ะ
รู้สึกแบบอุ๊ยเราเอาเราไปซับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยกังวลไหมตอนนั้นรู้สึกไง
ช่วงแรกๆก็ไม่นะคะ เพราะว่าเราจะต้องทำให้ได้เพื่อที่จะให้เกมกลับมาเป็นของเราอะค่ะ
บอกแล้วไงคะเพื่อนแนน ปลอบใจเพื่อนแนนไงคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนก็มีทำได้ทำไม่ได้มีดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะ เพราะว่า รู้ว่าใจอะไปถึงไปไกลแล้ว แต่ว่าสภาพร่างกายของเรามันใช้ทุกวันอะมันก็โรยไปธรรมดาค่ะ ก็เป็นเกมที่น่าอึดอัดเกมหนึ่งนะคะ เพราะว่าแต้มตอนแรกเราก็นำมาแล้วเขาก็ ตามมาจนทันเราทำให้แบบ รูปเกมมันเปลี่ยนแล้วเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้เป็นบางช่วงค่ะ
แล้วนี่ก็คือความเห็นของทั้งโค้ชและนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับต้องขอบคุณภาพและก็คลิปบางส่วนจากทางสมาคมไว้ด้วยนะครับ และนี่ก็คือลูกสุดท้ายที่ปิดแมตช์การแข่งขันที่เราพบทั้ง7ทีมมาผู้ปิดแมตช์สุดท้ายลูกสุดท้ายก็คือวิภาวีสีทองตบทัดบล็อกออกนะครับตบทัดบล็อกของโคลอมเบียออกนะครับทำให้เราได้แต้มชนะมา 3-1 เซตนะครับและนักกีฬาทุกๆคนก็เล่นเข้าขาและมีความสมัครสมานสามัคคีรวมทั้งฝีมือดีกันทุกคนเลยสรุปทัวร์นาเมนต์นี้นะครับไทยแข่ง7นัดชนะ4นัดแพ้3นัดนะครับ มีอยู่11คะแนนด้วยกันนะครับ ขณะที่ทีมสาวเยอรมันแข่งนัดสุดท้ายนะครับแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกาไปด้วยสกอร์ 3-1 เซตนะครับแพ้สหรัฐอเมริกาไป 3-1 เซตพอแพ้ 3-1 เซตก็จึงไม่ได้แต้มเลยนะครับทำให้สาวไทยได้ไป3แต้มจึงแซงนำเยอรมนีนะครับ อันดับเลยตกลงมานะครับไทยเราแซงไป1อันดับตรงจุดนี้พอมาเทียบกันแล้วนะครับก็คือคะแนน11คะแนนเท่ากัน ก็เลยต้องมาวัดเทียบเซตได้เซตเสียกันในเรื่องคะแนนอีกด้วยนะครับทำให้ไทยเรานำเยอรมนีไป1อันดับนะครับ ในกลุ่ม C แต่ทางนี้เราก็ต้องมาดูอีกนะครับว่า12ทีมสุดท้ายจะมีใครบ้างซึ่งตอนนี้สาวไทยก็ยังไม่ติดอันดับใน12นะครับเราก็ต้องมีลุ้นในปีหน้ากันอีกแต่ว่าที่แน่ๆแล้วนะครับมีทีมไหนบ้างที่จะได้เข้าไปเราลองมาดูกันนะครับเรามาเริ่มตั้งแต่3กลุ่มนะครับกลุ่ม A B C นะครับก็รวมแล้วเขาจะนับทั้งหมด6ทีมนะครับคือที่1ที่2ของแต่ละกลุ่มจำนวน6ทีม แล้วก็เจ้าภาพคือฝรั่งเศสนะครับ1ทีมรวมเป็น7นะครับแล้วก็รวมทวีปที่ยังไม่ได้ไปนะครับก็คือทวีปแอฟริกานะครับ ล่าสุดเรามาดูนะครับกลุ่ม A ก็จะมีที่ไปแน่ๆแล้วนะครับโดมินิกันนะครับโดมินิกันแล้วก็เซอร์เบียนะครับอันดับ1อันดับ2ของกลุ่ม A นะครับ กลุ่ม B ก็คือตุรกีและบราซิลนะครับ และกลุ่ม C ก็คือสหรัฐอเมริกาและอิตาลีนะครับรวมเป็น6ทีมนะครับจาก3กลุ่ม ซึ่งสาวไทยยังมีโอกาสแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับในปีหน้าเลยนะครับแต่ว่าคะแนนที่เราจะต้องเบียดกันก็คือค่อนข้างมากทีเดียวกว่าจะได้เข้า1ใน10อันดับนะครับ โดยตั๋วที่จะไปโอลิมปิกนั้นมี12ใบใช่ไหมครับก็อย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่มี6ทีมแล้วนะครับที่ได้โควต้าไปชนะที่1ที่2ในแต่ละกลุ่มรวมเจ้าภาพอีก1นะครับเป็น7แล้วนะ ถ้าลองมองไปมองมาแล้วก็ดูญี่ปุ่นนะครับจะมีโอกาสมากที่สุดเพราะว่าเป็นอันดับ 9 ของโลกนะครับแล้วก็เนเธอร์แลนด์เป็นอันดับ 10 ของโลกนะครับก็ดู 2 ทีมนี้น่าจะมีโอกาสนะครับถ้าเราทำคะแนนสมมติปีหน้านะเราทำคะแนนแซงเขาได้เราก็จะมีโอกาสนะครับ แล้วทวีปที่ยังไม่ได้สิทธิ์ก็คือแอฟริกาน่าจะเป็นเคนยานะครับประเทศเคนยาก็คือไม่ได้มาแข่งในรอบนี้แต่น่าจะเป็นการที่ว่านั่งดูเฉยๆแล้วก็ได้สิทธิ์ไปนะเหมือนได้โควต้าของทวีปไปนะครับเพราะว่าเคนยาได้คะแนน อันดับโลกสูงสุด สูงสุดในทวีปของเขานะครับเคนยาก็จึงนั่งดูเฉยๆแล้วก็เข้ารอบนะครับเรื่องนี้ก็จะมีคอมเมนต์ค่อนข้างหลากหลายเลยเกี่ยวกับเคนยาเหมือนว่าไม่ได้แข่งไม่ได้ออกแรงแต่ได้ไปในรอบสุดท้ายนะครับแต่ตรงนี้ก็ต้องเคารพในกฎกติกาของโอลิมปิกด้วยนะครับเพราะว่าโอลิมปิกคือสัญลักษณ์5ห่วงต้องการให้ทั้ง5ทวีปนะครับมีการแข่งขันร่วมกันนะครับเพื่อมวลมนุษยชาติแบบนั้นเนาะว่าไปนะ ซึ่งไทยถ้าสมมติว่าจะเข้าไปแซงเนเธอร์แลนด์ได้เนี่ยที่เขาเป็นอันดับ 10 ของโลกอยู่เราก็ต้องทำคะแนนให้ได้ประมาณ 60 กว่าคะแนนนะถึงจะแซงเนเธอร์แลนด์ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้คะแนนเราต่างกว่าเขาประมาณ 60 กว่าคะแนนถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะเยอะมากๆด้วย พอเรามาดูอันดับโลกตอนนี้นะครับของเราก็ขึ้นมาจากอันดับ4นะขออภัยอันดับ14นะครับเมื่อก่อนเป็นอันดับ14ตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับ13ของโลกนะครับคะแนนเมื่อก่อนนะครับก็คือประมาณ218นะครับตอนนี้ขึ้นมา222ขึ้นมาประมาณ 4-5 คะแนนนะครับ แต่ไทยก็ยังทิ้งห่างอันดับ14นะครับตอนนี้ก็คือกลายเป็นเบลเยียมนะครับหลายคะแนนอยู่นะไทยห่างจากเบลเยียมอยู่หลายคะแนนอยู่เหมือนกันพอตอนนี้เรามาย้อนกลับไปมองจีนบ้างนะครับจีนก็ตกอันดับหมายถึงว่าก็คือผิดคาดของเขานะครับน่าจะเข้ารอบได้ดีกว่านี้แต่ก็มาเป็นแบบนี้ก็คือแพ้ให้เนเธอร์แลนด์แพ้ให้แคนาดานะครับแพ้ให้หลายๆทีมนะทำให้อันดับที่คาดหวังไว้ไม่ได้ทีนี้พอจีนกลับประเทศนะครับเหมือนว่า ก็คือเขาจัดที่ประเทศเขาอยู่แล้วเนาะประมาณนั้นทีนี้กองเชียร์หรือว่าผู้ชมต่างๆก็ไม่พอใจโห่ไล่ตะโกนไล่โค้ชให้ออกไปนะครับประมาณนั้นเนาะก็ ถ้าประเทศไทยอย่าให้เกิดแบบนั้นเลยนะครับอย่าให้เกิดขนาดที่ว่าต้องมีการมาโห่ไล่มาโห่ร้องกันประมาณนั้นนะเพราะว่าทุกคนเขาก็ทำเต็มที่แล้วเพียงแต่ว่าลูกกลมๆนะครับก็อาจจะมีชนะบ้างแพ้บ้างเป็นเรื่องธรรมดาฟอร์มการเล่นก็จะมีขึ้นมีลงนะครับเพียงแต่พวกเราเป็นกองเชียร์ก็อย่าอินให้มันมากนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนกันดีกว่านะครับอันดับ1ของโลกตุรกีคะแนน 397.46 อันดับ 2 สหรัฐอเมริกา 358.62 อันดับ 3 บราซิล 352.55 อันดับ 4 เซอร์เบีย 350.86 และอันดับ 5 อิตาลี 338.97 ต่อไปเป็นอันดับ 6 ก็คือประเทศจีน 329.65 อันดับ 7 โปแลนด์ 327.89 ก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับ โปแลนด์กับจีน คะแนนไล่เลี่ยกันเลยนะ อันดับ 8 โดมินิกัน 308.86 อันดับ 9 ญี่ปุ่น 305.09 อันดับ 10 เนเธอร์แลนด์ 287.94 นะครับ ต่อไปก็นะครับเป็นอันดับ 11 นะครับ 11 แคนาดา 265.66 อันดับ 12 เยอรมนี 228.36 อันดับ 13 ประเทศไทย 222.00 ก็คือพอดีเป๊ะเลยนะ ไม่มีจุดทศนิยมเลยนะ 222 ก็เลขสวยอยู่นะ อันดับ 14 เบลเยียม 199.57 อันดับ 15 ฝรั่งเศส 184.99 นะครับ อันนี้ก็ให้ดูประมาณ 15 ประเทศก่อนนะครับ แต่ดูโดยรวมแล้วเนี่ยคะแนนของจีนเขาก็น่าจะมีสิทธิ์อยู่นะครับ น่าจะมีสิทธิ์เข้ารอบสุดท้ายอยู่นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะแฟน volleyball เขาอาจจะอินเกินไปเนาะ แต่แฟนคนไทยไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหม ช่วงสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ ระบบจะได้แจ้งเตือนไปนะ แล้วก็อย่าลืมนะ อย่ากดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำช่องด้วยนะครับ ทุกๆท่าน วันนี้ก็มาแจ้งข่าวเล่าความกันประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์บอลหญิงรอบคัดเลือกโอลิมปิก 2024 นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ